วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วยสมองพบกับเรา สิบเอ็ด สาขา โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ สาม สาม เก้า เจ็ด แปด เปิดบัญชีออมทรัพย์กับ แอล เอช Bank รับไฟเขียว ฟรีค่าธรรมเนียม โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้าหมื่น
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมอรรถยุทธบุตรศรีภูมิอยู่กับคุณศรายุทธสายคำมีสวัสดีครับศรายุทธครับ
สวัสดีครับคุณคุณวัฒนครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ครบกำหนดที่
ครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องจะเสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวร่างแรก
ครับ
ที่คณะกรรมาธิการยกร่างเสนอมา คนที่เกี่ยวข้องต้องบอกว่า เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยมีสามส่วนถ้าตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวระบุไว้นะ
ครับ
อันแรกก็คือสปช
อือฮึ
ซึ่งเขามีหน้าที่เสนอความเห็นแก้ไขและมีหน้าที่โหวตในขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
กลุ่มที่สองคือครม.คณะรัฐมนตรีแล้วกลุ่มที่สามก็คือคสช.ซึ่งคสช.บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ขอสงวนสิทธิ์ไม่เสนอคำแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะจะเป็นการชี้นำไปคสช.ก็ตัดออกแต่เมื่อวานเสียงใหญ่ที่ทุกคนจับตาดู
อืม
ก็คือเสียงของครม.ครม.มีภาพที่ทับซ้อนอยู่กับคสช.อยู่ เพราะอย่างน้อยคนที่นั่งหัวโต๊ะครม.ก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
ฮะ
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.แล้วในครม.
ประมาณประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคสช
ใช่ ใช่และในครม.ก็เป็นคสช.ซะเยอะหลายคนเลยจับตาดูว่าข้อเสนอที่เสนอแก้ไขไปเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
เพราะเชื่อกันว่าถ้าเกิดครม.เสนออะไรไปแล้วเนี่ยทางกรรมาธิการยกร่างก็เรียกว่าคงจะเกรงใจมากแล้วยากที่จะไม่ทำตาม
อืม
เมื่อวาน เป็นวันครบกำหนดครม.เรียกประชุมนัดพิเศษเรียกประชุมเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
อือฮึ
ตามกำหนดเนี่ยเขาต้องส่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่โมงครึ่งตามเวลาราชการ
อืม
เมื่อวานก็ไล่ประชุมกันยาวจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาคุณสรายุทธ
ครับ
แล้วพอประชุมเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็นำเอกสารไปสภาเลยจากทำเนียบไปสภา
อืม พิมพ์สดตรงนั้นเลย
สดๆตรงนั้นเลยเรียกว่า
ครับ
ทันแบบบุดหวิด
<chuckles>
แล้วหลังจากนั้นก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็แถลง ก็ที่ออกมาสัมภาษณ์ก็คือคุณประยุทธ์กับคุณวิษณุ
ครับ
ทั้งสองคนพูดหลักคล้ายๆกัน
อือฮึ
หลักก็คือว่าเมื่อวานนี้มีการพูดอยู่สามหลักก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องที่ว่าใครครม.เสนอแก้อะไรบ้างเขาพูดถึงสามหลักคือหลักแรกคือทำยังไงให้สิ่งที่รัฐบาลนี้ครม.ชุดนี้ดำเนินการไว้แล้วบ้างถูกนำไปสานต่อ
อืม
ตรงนี้น่าจะหมายถึงเรื่องการปฏิรูป
ครับ
คือเขียนบังคับไว้ยังไงให้รัฐบาลต่อไปต้องนำไปใช้
อืม ครับ
เรื่องที่สองทำยังไงให้ประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคตกลับมามีความสงบเรียบร้อยไม่แตกแยกขัดแย้งร้าวฉาน
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สามทำยังไงทำให้บ้านเมืองในอนาคตดีขึ้นนี่คือกรอบที่ครม.คุยกันเมื่อวานนี้
ครับ
อ่า
ซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับทางกรรมาธิการยกร่างนั้น
ครับ
เพราะที่ผ่านมาก็ก็วางกรอบในลักษณะนี้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าที่ที่ที่มีการติติงมันเป็นเรื่องของการลงไปลึกในรายละเอียด
ครับ
ครับ
กรอบที่กรรมกรรมาธิการยกร่างเขาก็เขาก็คำนึงถึงกรอบนี้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อวานมีการไปสัมภาษณ์แต่ว่าอาจารย์วิษณุเองก็ไม่ไม่ได้พูดว่าครม.เสนอแก้ไขอะไรชัดๆออกมาก็จะมี ถ้าเกิดนักข่าวถามก็ตอบ เช่นว่านักข่าวถามว่าเสนอแก้มาตราหนึ่งแปดหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งแปดสองไหมหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสองขออนุญาตอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจนิดนึงก็คือ
ครับ
เรื่องการที่ให้ครม.สามารถขอเสียงไว้วางใจคือเช็คเสียงสภาได้
อืม
แล้วก็มาตราหนึ่งแปดสองก็คือกรณีที่มี กฎหมายสำคัญครม.เสนอผ่านแล้วถ้าเกิดสภาไม่เสนออภิปรายไม่ไว้วางใจภายในสี่สิบแปดชั่วโมง ให้ถือว่ากฎหมายนั้นผ่านไปได้แล้วไม่สามารถเปิดไม่ไว้วางใจได้
อืม
ตรงนี้อาจารย์วิษณุบอกว่าครม.ขอตัดทิ้งนะ
อือฮึ
แล้วก็ยังพูดไปถึงเรื่ององค์กรต่างๆที่มีมากในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ซึ่งครม.ขอตัดทิ้งบางส่วนครับ
ครับ
ทีนี้
ซึ่งซึ่งซึ่งตัดทิ้งเนี่ยตัดทิ้งบางส่วนองค์กรที่ว่าเนี่ยก็ก็จะไปสอดคล้องกับที่กรรมาธิการยกร่างเหมือนกัน
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะองค์กรอิสระบางองค์กร ก็บางก็ถูกเสนอยุบรวมกัน
ครับ ใช่แต่ว่าสิ่งที่ครม.ออกมาดูเหมือนจะขัดขัดกับยกร่างคือหลักการอาจจะคล้ายกันนะคุณสรายุทธแต่พอรายละเอียดลงไปเนี่ยมันต่างกัน
ใช่ใช่ อย่างมาตราหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสองเนี่ย
ครับ
ทางกรรมาธิการยกร่างให้เหตุผลว่าไงครับคุณอรรถยุทธ
บอกว่ามันไปทำให้ฝ่ายบริหารเนี่ยเข้มแข็งเกินไป คือ
อันนี้กรรมกรรมาธิการยกร่าง
เอาโทษครับครม.
ครมครม
ครม.ว่าทำให้ฝ่ายบริหารเนี่ยเข้มแข็งมากเกินไป
ดูเหมือนว่าครมจะพูดเหมือนกับที่พรรคประชาธิปัตย์พูด
ใช่
ครับประเด็นนี้ครับ
ซึ่งแต่ว่าทางกรรมาธิการยกร่างเขาบอกว่าด้วยด้วยระบบที่เขาวางมาไว้เนี่ย
ครับ
คือ รัฐบาลเนี่ยจะเป็นรัฐบาลผสม
อือฮึ
ทำให้หลายคนกลัวว่าจะไม่มีเสถียรภาพ
ครับ
ดังนั้นก็เลยวางเขียนกลไกอันนี้เอาไว้เพื่อให้รัฐบาลมีความเข้มแข็ง แต่ถ้าไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์กรรมาธิการยกร่างหรือว่ารวมไปถึงสปช
ครับ
กลุ่มกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองก็บอกว่า มาตรานี้ทำให้รัฐบาลเข้มแข็งเกินไปแล้วมันตรวจสอบไม่ได้
คือคือคือเจตนาของกรรมาธิการยกร่างเนี่ยก็จะ เขียนกฎหมายอ่าเขียนรัฐธรรมนูญมาร้อยเรียงกัน ในแต่ละมาตราจะผูกโยงกัน
ใช่
คือทำให้มีตรงนี้ถึงจะมีตรงนี้ตรงนี้ แล้วมีตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันตรงนี้
ใช่
ในกรณีคือมาตราหนึ่งแปดหนึ่งและหนึ่งแปดสอง
ใช่
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่คุณวิษณุตอบว่าไม่มีแล้วก็นักข่าวก็ถามอีกว่า เรื่องที่ทุกคนจับตาดูคือเรื่อง ที่มานายกนายกไม่ต้องเป็นสส
ครับ อืม
ครม.เสนอแก้ไหม ก็เป็นไปตามคาดครม.ไม่เสนอแก้ ทีนี้เมื่อวานนักข่าวเราไปดูมาคุณสรายุทธ
ครับ
ข้อเสนอบังเอิญได้ไปเห็นตัวหนังสือตัวนั้นมาข้อเสนอเนี่ยเป็นข้อเสนอที่เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางการเมืองอยู่บ้าง
อือฮึ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองของคสช.เลยซะทีเดียวมันเป็นไปตามกรอบที่เขาว่าเอาไว้เช่นว่าทำยังไงไม่ให้เกิดความขัดแย้ง
อืม
ทำยังไงให้ได้รับการปฏิรูป
ครับ
อ่ะอย่างเรื่องแรกเนี่ยทำยังไงไม่ให้เกิดความขัดแย้งเขากรรมาธิการยกร่างเขียนมาเรื่องผู้ตรวจการแผ่นดินกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ครับ
เขาเขียนให้ควบรวมนะ
ใช่
แต่ครม.เสนอว่าให้แยกกลับไปเป็นแบบเดิมเถอะ
อ่าฮะ
อย่างนี้มันโอเคแล้วแบบเดิมมันก็กรรมการสิทธิ์ก็สามารถรับรองสิทธิ์ได้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีคนละหน้าที่
อือฮึ
ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าปรองดองกันแต่ต้องไปดูว่ากรรมาธิการยกร่างเขายังไง
แต่แต่เรื่องนี้ผมเท่าที่ผมเคยได้ยินนะคุณวิษณุเป็นคนพูดด้วยซ้ำไปว่า
ครับ
ในในรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยอาจจะต้องยุบรวมผู้ตรวจการแผ่นดินไปรวมไปกับกรรมการสิทธิ์
ครับ ครับแต่ผลสุดท้าย
แต่พอครม.
ออกมา
มา
ออกมาเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าช่วงที่ผ่านมาตอนที่กรรมาธิการยกร่างเขาเสนอแยกเนี่ยมีคนของทั้งสองหน่วยงาน
ครับ
เข้าไปพบกับผู้มีอำนาจในรัฐบาล
อืม
คือเข้าไปถ้าภาษาปากก็เรียกว่าไปล็อบบี้แต่ถ้าเกิดภาษาหนึ่งก็บอกว่าไปชี้แจงความจำเป็นที่ต้องมีอยู่ของหน่วยงาน
จริงๆมันก็มันจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันได้สองหน่วยงานเนี่ย
เขาบอกว่าวัฒนธรรมองค์กรมันต่างกัน
โอ้คนละเรื่องเลย
คือกรรมการสิทธิ์ก็บอกเลยว่าเขาจะดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชน
<laughs> ครับ
ส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาก็จะรับร้องเรียน
อืม
เรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติไม่ชอบเพียงแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบ
คือคือผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ต้องผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะเออ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็
ครับ
สิ่งที่ตรวจสอบในเรื่องร้องเรียนอะไรก็แล้วแต่ชี้ชี้ไปแล้วเนี่ยกลับกลายว่าไม่มีกฎหมายไปรองรับให้ให้สิ่งที่เขาชี้เลยมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายมีพูดง่ายไม่ไม่มีบทลงโทษ
ครับ ครับ
อย่างกรณีที่เคยชี้เป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้น
อืม
ก็รับไปก็ฟัง
ก็บอกว่าอย่างเช่นเรื่องจำนำข้าวใช่ไหม
แล้วก็จบ ใช่
ที่บอกว่าเตือนไว้ว่าอย่างนี้มันเสี่ยงกับขาดทุนเสี่ยงกับการทุจริตเตือนไปสุดท้ายรัฐบาลยิ่งลักษณ์เงียบหายนี่นี่คืออำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหม
ก็เลยก็เลยคือคือคือรัฐธรรมนูญฉบับก่อนนั้นเนี่ยพยายามเน้นในเรื่องของจริยธรรม
ครับ
ใช่ไหมพอมีผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยพอชี้ไปปุ๊บเนี่ยตามหลักแล้วมันต้องมันต้องสะดุ้งอะ
ครับ
สะดุ้ง
อืม
หยุดถอยแล้วก็เลิก
ใช่ อ่า
แต่พอเอาจริง <laughs> มันมันไม่มีเขาเรียกอะไรไม้วิเศษที่ชี้ไปแล้วสะดุ้งขนาดนั้น
คือ คือกลไกที่เขาวางไว้เดิมนะคุณแสดงผมเคยไปอ่านดูกฎหมายของผู้ตรวจการเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีหน้าที่ทำรายงานเสนอคือตอนแรกเนี่ยเขาจะไกล่เกลี่ยก่อนกับหน่วยงานรัฐ
อ่าฮะ ครับ อ่า ใช่
แล้วก็ทำรายงานเสนอต่อรัฐสภาแต่ถ้าเกิดไม่มีการดำเนินการใดๆเขาก็จะเปิดเผยให้สื่อมวลชนทราบเพื่อให้เกิดแรงกดดัน
ครับ อืม ครับ ครับ
เขาก็ทำครบนะ
อืม
แต่ก็เงียบหายอยู่ดี
สื่อมวลชนก็ลงลงข่าวนะไม่ใช่ไม่ลง
แต่รัฐบาลก็
ก็
เฉยๆ
ก็เฉยๆไงคืออย่างที่บอกฮะคือบางทีรัฐบาลก็เกิดมาในยุค ผิดยุค
อืม
หรือว่ารัฐธรรมนูญมัน เกิดมาผิด
ครับ
กาลเทศะไม่ตรงกับรัฐบาล
ก็เลยทำให้ตรงนี้หายไป
<laughs> คือพอแต่แต่ก็น่าดีใจครับอาจารย์จะ ศรีศรีราชานะ
ศรีราชา
ครับที่ทางครม.เสนอให้แยกออกจากกันไปเหมือนเดิม
ผมมีเพื่อนอยู่ในกรรมการสิทธิ์กับผู้ตรวจการบ้าง เมื่อเมื่อวานพอเขารู้ว่าอย่างนี้ปุ๊บก็
อ้าวเป็นไง
ก็เรียกว่าเฮกันดีกว่าเพราะว่าเขาก็หนักใจว่าเขาจะไปรวมกันแล้วเขาจะไปอยู่กันยังไง
นี่เฮเลยเหรอนี่แค่เริ่มต้นนะยังไม่ได้แก้เลย
เพราะเขาเขาเชื่อว่าถ้าเกิดครม.เสนอเนี่ย
<laughs> อ๋อมีน้ำหนักพอ
มันมีน้ำหนักพอ
ครับ
ส่วนเรื่องที่ให้ ให้ยุบบางองค์กรเนี่ยอีกอันนึงเป็นข้อเสนอของครม.หลายคนสงสัยว่าครม.อยากให้ยุบอะไรเมื่อวานของเราไปดู
ครับ
พูดถึงสององค์กร
อืม
พูดถึงเรื่องหนึ่ง เขาเรียกสภาตรวจสอบพลเมืองของท้องถิ่น
อืม
ก็คือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนว่า ใน องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะให้มีสภาพลเมือง
ครับ ครับ
เข้าไปตรวจสอบการทำงานของผู้บริหารส่วนท้องถิ่น
อืม
มันมีการแย้งกันว่าถ้าเกิดไปบรรจุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
องค์กรเหล่านี้จะกลายเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ใช่
แล้วมีความผูกพันทั้งด้านอำนาจหน้าที่รวมไปถึงงบประมาณแล้วครม.บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าสภาตรวจสอบพลสภาพลเมืองเพื่อตรวจสอบเนี่ย
อืม
มันจะทำงานได้ผลไหม
อืม
คุณจะไปจับยัดไว้ในรัฐธรรมนูญได้ยังไง
อืม
ถ้าอยากให้มีจริงๆไปเขียนในกฎหมายลูกดีกว่าแล้วค่อยมาประเมินว่าองค์กรเหล่านี้มันทำงานได้ผลแค่ไหน
อืม
แล้วค่อยมาคุยกันว่าจะเสริมสร้างจะให้จัดสรรงบประมาณอะไรยังไง
ครม.กลัวว่าจะมีเสือตัวใหม่ว่างั้นเถอะ
ก็ก็คงกังวลอย่างนั้น อันนี้รวมไปถึงอีกอันนึงที่เขาคุยกันก็คือเรื่อง
ครับ
สมัชชาคุณธรรม
ครับ
สมัชชาคุณธรรมเนี่ยในรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าเป็นใครมาจากไหนถูกบัญญัติไว้ในกฎหมายลูก
ครับ
แต่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนอำนาจหน้าที่เอาไว้คือเขาเขียนไว้ว่า บรรดาผู้นำทางการเมืองนักการเมืองนี่แหละ
อืม
ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งสภาสมัชชาคุณธรรมจะเป็นคนเขียนเอาไว้ แล้วถ้าเกิดทำผิดมาตรฐานจริยธรรม สมัชชาคุณธรรมจะเป็นผู้ ไต่สวนสอบสวนแล้วเสนอถอดถอน
โอ้อย่างนี้ก็ไปก็ไปก็ไปซ้ำกับทาง ผู้ตรวจการแผ่นดินอีก
อ่ะก็มีความซ้ำซ้อนกันอยู่
เอ่อกลับไปที่ที่อะไรนะที่ที่ให้มี ประชาชนในพื้นที่เข้าไปอยู่ในสภาพลเมืองเนี่ยฮะ
ใช่สภา อ่า
ตรงนี้ตรงนี้รู้สึกว่าจะมันจะเป็นความภาคภูมิใจของกรรมาธิการยกร่างนะ
ใช่เขาเขาถือว่าเป็นความภูมิ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมัชชาคุณธรรมหรือสภาพลเมืองเหล่านี้เป็นความภูมิใจของเขาเขาถือว่าเป็นนวัตกรรมของเขา
ครับ ใช่ คือคือถ้ามองมองในแง่ของกรรมาธิการยกร่างผมผมผมก็คิดว่านี่คือการพยายามจะผลักดันให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ให้ให้ประชาชนให้ราษฎรกลายเป็นพลเมือง
ก็มีมีมีส่วนร่วมในการดูแลตรวจสอบกำกับ
ครับ
การปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ในเอ่อในของนักการเมืองท้องถิ่นเริ่มตั้งแต่ท้องถิ่นเลย
ใช่ ใช่
ซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้ามองในแง่ของพัฒนาการทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันก็ พอจะมองกันได้
ใช่
ครับเพราะที่ผ่านมาเรามีอบตมี ตั้งแต่อบตมีเทศบาลไล่ไล่ขึ้นมาจนถึงอบจเนี่ย
อืม อืม
แล้วงบประมาณก็ลงไปที่นั่นเนี่ย
อืม
ต้องไปดูว่าคดีทุจริตที่อยู่ในส่วนของ
ขององค์กรท้องถิ่นเออ
ปปท ของ ของปปชเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
รวมทั้งไปดูที่สตงด้วยว่า
อืม
ผมว่าแฟ้มถ้าถ้านับกันคงจะเป็นห้องอ่ะ
อ่า ก็ แต่ว่าตรงนี้มันก็ยังความไม่พอใจให้กับนักการเมืองท้องถิ่นพอสมควร
ครับคือคือคือตรงนี้มันก็จะมีผมผมเข้าใจว่ามันจะมีเหมือนเหมือนเป็นเหรียญสองด้าน
ครับ
หรือดาบสองคมก็ว่าไป เพราะว่าเราจะ เลือกใคร
อืม
จะมีคนที่มี จิตใจที่รักชาติมีจริยธรรมมีคุณธรรมสูงส่งขนาดนั้น
ครับ อ่า
พระบางวัดยังไม่เลย
ยัง <laughs> พระ พระเรายังไหว้ไม่สนิทใจทุกรูปเลย ก็พูดกันตรงๆอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ
คือมันก็หายากถ้าเกิดถ้าเกิดเราได้คนดีมาก็โอเคแต่ถ้าเกิดได้คนที่
อืม อืม
อ่า ก้ำก้ำกึ่งกึ่งหรือหรือเอียงเป็นหนักไปทาง
อืม
ระบบอุปถัมภ์ประเทศไทยมันก็รูปหน้าปัดจมูกกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดได้คนอย่างนี้มามันก็จะกลายเป็นองค์กรที่เป็นกำแพงล้อมรอบ
อืม
องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปอีก
ใช่ ก็เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้เขา
ใช่มันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกทีนี้
ครับ มีอีกอันหนึ่งคุณธีรยุทธ์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ทางกรรมาธิการยกร่างคิดขึ้นมาแล้วครม.บอกว่าไม่เอาด้วย
ครับ อืม
ก็คือเรื่อง การเสนอให้ ผู้ที่จะสมัครสสสวเนี่ย
อืม
ต้องเสนอยื่นแบบแสดงภาษีย้อนหลังสามปี ข้อนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ดูที่มาที่ไปของเงินรายได้ จะได้รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง แต่ปรากฏครม.ไม่เห็นด้วย
อืม
อันนี้ อันนี้เราก็งงเหมือนกัน เพราะว่าดูเหมือนว่าตอนแรกจะคุยกันรู้เรื่องนะ แต่ครม.พูดในทำนองที่ว่า
ครับ
มันทำให้ เข้าไปก้าวก่ายละเมิดกับสิทธิส่วนบุคคลของนักการเมือง หรือผู้จะสมัครสสสวมากเกินไป
อืม
เพราะมันมีระบบตรวจสอบอยู่แล้ว
อืม โอ้เรื่องนี้น่าสนใจว่า ในที่ประชุมครม.วันนี้โดยเฉพาะประเด็นนี้เนี่ยเขาถกเถียงกันยังไงในรายละเอียดไม่ใช่บทสรุปที่ออกมา
ครับ อืม อ่า
อยากรู้ว่าใครพูดอะไรใครให้เหตุผลยังไง
ใครเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะถอนออก ผมว่าอาจารย์บวรศักดิ์เองคงอึ้งๆกับอันนี้เหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าคือเขา เวลาเราจำได้เวลาเขา กรรมาธิการยกร่างเดินสายไปพบสื่อเนี่ยมาพบกับเครือเนชั่นของเราก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาก็ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า proud to present มากกับมาตรานี้บอกว่า
อืม อืม
เราจะใช้มาตรการทางภาษีนี่แหละเข้าไปตรวจสอบเข้าไป ดูสแกนความสะอาดของนักการเมือง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดที่มาที่ไปของเงินที่เขามีอยู่รายได้ที่เขามีบริสุทธิ์เนี่ยเขาต้องยื่นแสดงภาษีได้
อืม ใช่
แต่อันนี้พอตัดตรงนี้ไปเนี่ย ก็น่าก็น่ากลัวว่าอาจารย์วรศักดิ์คงจะหนักใจ
คือคือใช่คืออยากอยากฟังเหตุผลว่าทำไมถึงตัดประเด็นนี้
อืมน่าสนใจทีเดียว
น่าสนใจน่าสนใจครับ
แล้ว ที่สำคัญเนี่ยมาตรการทางภาษีเนี่ยเป็นมาตรการที่หลายประเทศทั่วโลกเอามาใช้นะ เพื่อตรวจสอบ
ใช่ครับ
ผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย
ครับ
อีกอันนึงที่ถูก พูดคุยกันมากก็คือ เรื่องของอำนาจสว ครม.ไม่แตะเรื่องที่มานะที่มาจะเป็นเรื่องของสปช.เขาไปคุยว่าที่มาควรจะมาจากการเรื่องอะไร
ครับ
ครม.คุยถึงอำนาจอำนาจสองอันที่ครม.เสนอขอตัดทิ้งไม่ได้ขอปรับนะเรียกว่าขอตัดทิ้ง
อืม
อันแรกคืออำนาจเสนอกฎหมายคือแต่เดิมระบบรัฐสภาเราเนี่ยคนที่เสนอกฎหมายเนี่ยคือสภาผู้แทนราษฎรอ่าแล้วก็ก้าวขึ้นไปตามลำดับชั้นเป็นสภาสส
อืม อืม
แล้วก็ไปสภาสว
ครับ
แต่ว่าด้านรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยสวมีสิทธิ์ในการเสนอกฎหมายด้วย
ครับ
แล้วก็มันมีมาตราหนึ่งเกี่ยวกับการปฏิรูปบอกว่าถ้าเกิดคณะกรรมการขับสภายุทธขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
เสนอมาปุ๊บให้สวเป็นคนเสนอกฎหมายแล้วมันเราเกิดระบบย้อนกลับคือเข้าสภาสวก่อน
อืม
แล้วค่อยไปเข้าสภาสส
สสเป็นฝ่ายตรวจสอบเหรอ
นี่ไงคือคำถาม
<laughs>
สุดท้ายครม.ขอตัดอำนาจสวตรงนี้เพราะบอกว่ามีอำนาจมากเกินไป
ครับ
อำนาจอีกอันหนึ่งที่สที่ครม.ขอตัดของสว
อืม
คืออำนาจในการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี
อืม
ร่างรัฐธรรมนูญที่อาจารย์บวรศักดิ์เขียนมาเนี่ยเขาบอกชัดว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จะทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรี
ครับ
ให้นำรายชื่อเนี่ยมาให้สวตรวจสอบคุณสมบัติแต่ว่า
อืม
ไม่ได้มีผลว่าห้ามแต่งตั้งนะแต่ว่าเอามาตรวจสอบเฉยๆแล้วก็ประกาศให้สาธารณชนรับทราบ
อือฮึ อืม อืม
ก็เหมือนกับเป็นมาตรการทางสังคมแต่คนมองว่าถ้าเกิดถึงขั้นประกาศนั้นโอกาสจะได้รับการแต่งตั้งก็น้อยครม.ขอตัดส่วนนี้ทิ้งไป
เหตุผล
เหตุผลที่ไปเห็นมาแบบเร็วๆก็คือบอกว่ามันทำให้ฝ่ายบริหารทำงานยากแต่งตั้งมันควรจะเป็นสิทธิหน้าที่ของฝ่ายบริหาร
ครับ แต่จริงๆแต่จริงๆคุณสมบัติของผู้ที่เป็นรัฐมนตรีอ่ะก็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 คงจะมีการบัญญัติไว้ในกฎหมายลูกอยู่แล้วนี่
ค่ะ อ่าใช่คุณสมบัติมันแต่ว่าเขาจะไปตรวจประวัติตรวจคุณสมบัติตรวจเช่นว่าพฤติโดยเฉพาะคำว่าพฤติกรรมที่ผ่านมา
ใช่ไหม ครับ ใช่ใช่ อือฮึ
มันเหมือนกับว่าเป็นพฤติกรรมที่อาจจะไม่ไม่ถูกขัดกับกฎหมายแต่ว่าเช่นมีรัฐมนตรีคนหนึ่งโดนแบล็คลิสต์
อืม
ของประเทศมหาอำนาจ
เข้าประเทศเขาไม่ได้ว่างั้นเถอะ
เอออย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้มาตราเนี่ยก็จะถูกนำมาเปิดเผย
ครับ ครับ
แต่ตรงนี้ครม.ขอตัดทิ้งไป
อืม
เห็นไหมจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ครม.ทำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องกันความขัดแย้งนะ
อืม
ความขัดแย้งของคือเขาก็ไม่ได้อยากให้ฝ่ายบริหารอ่อนแอมากนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเสนอแบบนี้ไปเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภาเยอะทีเดียว
ครับ
ตรงนี้คือน่าสนใจว่าสิ่งที่ครม.เสนอเนี่ยเรียกว่าเยอะมากแล้วตรง
อืม
ตรงเป้า
นี่แค่บางส่วนแค่นั้นเอง
นี่แค่บางส่วนที่
ครับ
ที่เราได้ไปเห็นมาแบบเร็วๆ
ครับ เช้าวันนี้สปชก็จะประชุมเรื่องนี้
ใช่
แล้วก็จะสรุปว่าทางทางฝ่ายเลขาของสปชก็จะเป็น
ใช่
สรุปและประมวลว่ามีการเสนอที่จะขอแก้ไขกี่ประเด็นกี่มาตรา
อืม ครับ
ซึ่งก็จะเรียบร้อยวันนี้เหมือนกันครับ
แต่ ที่ครม.เราว่าตะกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการบริหารจัดการเรื่องความขัดแย้งเรื่องการสร้างความสมดุลแหละในรัฐธรรมนูญให้เกิดขึ้น
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเราไปดูชุดของกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองนี่จะเห็นเลยว่า
อืม
เห็นแย้งกับกรรมาธิการยกร่างแบบ
อือฮึ
แย้งหลักการกัน จังๆเลยนะครับ เช่นเรื่องที่มานายก
ครับ
กรรมาธิการยกร่างเสนอว่าไม่ต้องเป็นสส
อืม
กรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสปชบอกว่าต้องเป็นสส
ใช่
ที่มาสวกรรมาธิการยกร่างบอกว่า ใช้ระบบสรรหาส่วนหนึ่งเลือกตั้งทาง
เลือกตั้งส่วน
ทางอ้อมส่วนหนึ่ง
ครับ
กรรมาธิการปฏิรูปการเมืองบอกว่าไม่เอาเอาเลือกตั้งทั้งหมด ร้อย
จังหวัดละสองคนเลยใช่ไหม
ร้อยห้าสิบสี่คนบวกไม่ใช่จังหวัดละคนด้วยจังหวัดละสองคนแถมไปเลย
อืม
มาตราหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง
ครับ
ตรงนี้เหล่านี้เนี่ยมันขัดกับหลักการของกรรมาธิการยกร่าง เหมือนที่คุณศรายุทธบอกไว้ว่าการเขียนรัฐธรรมนูญตะกี้เนี่ย
อืม
มันมันไม่ใช่เขียนรายมาตรานะ
อืม
มันต้องเขียนร้อยถ้อยความกันมา
ครับ
เขียน
ว่ากันทีเป็นทีละหมวดละหมวด
เขียนร้อยไอเดียกันมาเลยล่ะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดมาแก้หลักการสำคัญอย่างเงี้ยกรรมาธิการยกร่างจะทำยังไง
ผมผมผมฟังเอ่อได้คุยกับกรรมาธิการยกร่างบางท่านบอกว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยเขามองในมองในแง่ดี ก็คือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่แต่ละฝ่าย ซึ่งไม่ใช่แค่แม่น้ำสองสามสายนี่ที่ส่งมา
ครับ
แค่นั้นยังมีฝ่ายการเมืองพรรคการเมืองก็ส่งมาด้วย
ครับ
นั่นก็คือหมายความว่าทุกคนอยากจะให้ ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยร่างสุดท้ายที่ออกมาเนี่ย เป็นร่างที่ ทุกคน มีส่วนร่วมอย่างน้อยมีส่วนร่วม
ครับ ครับ
ในในการเสนอแนะในการให้เขาคิดเห็นหรือแม้กระทั่งโต้แย้งแล้วก็ขอให้ตัดทิ้ง
อืม
ทางกรรมาธิการยกร่างก็ถือว่าอ่ะเขาไม่ได้ทำคนเดียว
อืม
สิ่งที่เสนอมาก็คือเป็นเรื่องของกรรมการยกร่างก็ต้องไปคุยกันว่า
อืม
อ่ะคนนี้เสนอมาอย่างนี้ในในมาตราเดียวกันในประเด็นเดียวกันมันอาจจะมีหลายๆแนวทางที่ส่งมา
ครับ
แล้วก็ไปคุยกันเสร็จปุ๊บ แล้วจนสุดท้ายก็เขาคงจะมีวิธีการบางอย่างที่จะไปบอกกับ กระจายกับสาธารณะว่า จะออกมาประมาณนี้นะ
ครับ
ก่อนที่จะไปสรุปปุ้งมาเป็นดราฟสุดท้ายเอ้ยร่างสุดท้าย
อืม
ครับ
แล้วค่อยมาตัดสินใจว่าจะประชามติหรือเปล่าอีกทีนึง
อ่าตรงนั้นตรงนั้นก็ต้องมาที่มาที่สปชก่อนใช่ไหม
อืมใช่ต้องผ่านสปชก่อนแล้วค่อยตัดสินใจกัน
ครับ ไอ้ประชามตินี่ก็คงคงคงเป็นที่ทางคสชครมละ
อ่า
ซึ่งซึ่งมีความเห็นตรงกันแล้วควรจะมีประชามติ
ครับ
แต่แต่ทางครมก็ต้องไปเสนอแก้ รัฐธรรมนูญก่อน
ใช่
รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี่ก่อน ก็ส่งไปให้สนชแก้แก้แก้ประเด็นอะไรมาตราอะไรก็ว่าไป
ครับ
ก็คงจะเป็นไอ้ไม่กี่มาตราสองสามมาตรา
ครับผม
เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับให้เปิดทางให้มีการทำประชามติ
ครับ
เราต้องแก้ประเด็นตรงนี้ด้วยตรงที่ว่าถ้าหากว่าสปช ไม่ผ่าน
อืม
ก็ต้องต้องแก้มาตรานี้ด้วย
ใช่ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ
เราขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงเมื่อวานมีนักข่าวถาม
ครับ อืม
อาจารย์วิษณุถามว่า กรรมาธิการต้องตามใจแปะหรือเปล่า คำถามที่ผมถือว่าเด็ดขาดมากนะ <laughs> อาจารย์วิษณุตอบว่าการตามใจแปะนั้นช่วยตามใจเพียงว่าแปะให้ไปส่งที่ท่าไหนก็ไปอย่างนั้นแต่ไม่ต้องถึงกับละเอียดมาก ก็
ก็คือก็คือก็พูดพูดง่ายอย่างที่ทางพลเอกประยุทธ์แถลงเมื่อวานนี้ก็คือ แถลงถึงกรอบ
อืม
กรอบว่าอยากให้ไปอย่างนี้
อืม
ส่วนจะไปยังไง คุณคุณประยุทธ์บอกว่าไปหามา
อืม
อยากให้ไปไงไปหามา
อืม แป๊ะแป๊ะบอกแค่ว่าไปให้ถึงท่านะแต่ไม่ต้องละเอียดมาก
เอานี่แปลตกลงหมายถึงคุณประยุทธ์ใช่ไหม
ก็ ถ้าเกิดอาจารย์วิษณุพูดอย่างนี้แป๊ะก็คงจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลแล้วล่ะครับ
ครับผม
ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
บัวหลวง Global Healthcare เติบโตไปกับหุ้น Healthcare ในทุกภูมิภาคของโลก ธนาคารกรุงเทพ หรือกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด